สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อใดก็เอาแต่ยอดบักฮุ่งกับยอดบักนาวมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเลขชุดเก้าหางเก้าโตมาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานก็เอาชุดเก้าหางให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ชุดเก้าหางอีกสูตรหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ก็เดินดีค่ะพี่น้องค่ะ เดินมาแล้วเก้างวดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขมันหลายตัวสักหน่อยหนึ่ง มาได้ทั้งบนและล่าง งวดที่แล้วนี่เข้าบนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิหาเลขดับมาวางให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขดับบนตรงๆ โตกลับซื้อได้จั่งซี้ สิเอามาวางให้นำ เดี๋ยวเอามาตัดเลขดับ โอ้ย ฟ้าเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่อันบนดาดฟ้า บรรยากาศ ฝนกำลังตก ฟ้าฮ้องบึ้มบึ้ม ฟ้ากะเหลี่ยมมาบมาบมาบ เมื่อวานนี้เบิ่งข่าวไอ้ เขาเอาบุญบั้งไฟอยู่ปราจีน ฟ้าผ่าเนาะ เดี๋ยวก็สิฟ้าวถ่ายคลิปฟ้าวลงไปข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ ย้านคือกันเด้ บักฮุ่ง บักฮุ่งต้นนั้น แล้วมันเกิดก่อนก็รีบๆ ย้านแต่มันบ่ตึงค่ะ โอ้ย ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่พี่น้อง ตาย้าน ตาย้าน ฟ้าวถ่ายฟ้าวแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาให้เบิ่ง ให้เบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ 19 10 11 29 20 21 39 30 แล้วก็ 31 สูตรก็อยู่ข้างบนนะคะพี่น้องค่ะ ขีดหนึ่งก็คืออันหนึ่ง สองขีดก็เอามาบวกกันสองครั้ง สามขีด โอ้ย เหลี่ยมอีกแล้ว สามขีดมาบวกกันสามครั้ง แถวบนน่ะเป็นหลักสิบ บวกคงที่ด้วยสามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยม ย้านคักย้าน 19 10 11 29 20 21 39 30 31 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 68 เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าฮ้อง ได้ยิน ได้ยินบ่พี่น้องคะ ได้ยินบ่ เป็นตาย้านคัก เขาบอกว่าฝนตกฟ้าฮ้องอย่าสิเล่นโทรศัพท์ ก็ย้านเอฟซี ย้านหมู่บ่ได้เห็นตัวเลขเห็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฟ้าวขึ้นมา ย้านมันตกเบิดมื้อค่ะพี่น้องค่ะ มันครึ้มแต่เช้าๆ พุ้น ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้า ฟ้าครึ้ม ฟ้าฮ้อง เอาเบิ่งบักฮุ่ง ต้นนี้กำลังเป็นสองดอกสามดอก ต้นนั้นกำลังเป็นดกดก งามสูงพะโลพะงาน ย้านแต่ลมพัดหักกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะ โอ้ย ฟ้าเหลี่ยม ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะ ได้ยาว ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยม เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ย้าน ย้าน ย้าน